คาวาซากิเปิดตัว Z เก้าร้อย RS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการ ก่อนไปชมรายละเอียดกันฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม PlayfulRide ทุกช่องทางด้วยนะครับ เริ่มจาก Z เก้าร้อย RS Black Ball Edition รุ่นนี้มาในโทนสีดำทั้งคัน ตั้งแต่ขอบไฟหน้า แฮนด์ ซุ้มล้อ ไปจนถึงล้อแม็ก ให้ feel คลาสสิกแต่แฝงความดุดันแบบโมเดิร์น เรียบหรูแต่ไม่ธรรมดา เหมาะกับคนที่ชอบความเข้มขรึมและเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใคร ส่วนรุ่นท็อป Z เก้าร้อย RS SE จัดเต็มทั้งระบบช่วงล่างและอุปกรณ์ระดับพรีเมียม ด้านหน้าใช้คาลิเปอร์ Brembo เอ็ม โฟร์ พร้อมจานเบรกขนาด สามร้อย มิลลิเมตร จับคู่กับปั๊มเรเดียลของ Nissin และสายเบรกถักสแตนเลส ด้านหลังใส่โช้ค Öhlins เอส สี่สิบหก ที่มาพร้อมลูกสูบขนาดใหญ่ ให้การตอบสนองนุ่มแน่น เกาะถนนดี พร้อมระบบปรับ preload แบบรีโมท เหมาะสำหรับออกทริปหรือซ้อน สอง ได้ทุกสถานการณ์ รูปลักษณ์ภายนอกก็ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ทั้งเพลทโลโก้ Öhlins โช้คหน้าสีทอง โลโก้ RS สีแดง และสีตัวถังพิเศษ Fireball Red X Metallic Black ที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Z แต่ปรับเฉดให้สดและสว่างกว่าเดิม รุ่น เอส อี ยังมาพร้อมพอร์ต ยู เอส บี Type C และกล้องหน้าหลังแบบ จี พี เอส Drive Recorder ติดตั้งจากโรงงาน เพิ่มทั้งความสะดวกและความปลอดภัยสำหรับสายทัวริง ในด้านสมรรถนะ ปรับ camshaft ใหม่ และเพิ่มระบบคันเร่งไฟฟ้า อี ที วี ช่วยให้ควบคุมได้ดีขึ้นในรอบต่ำ กลาง และยังลากรอบสูงได้อย่างต่อเนื่อง ท่อไอเสียใหม่ทรงเมกะโฟนยาวขึ้น เจ็ด เซนติเมตร พร้อมปรับจูนเสียงใหม่ให้ดุดันกว่าเดิม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังติดตั้ง ไอ เอ็ม ยู แบบ หก แกน ที่รวมการทำงานของ เค ซี เอ็ม เอฟ ระบบช่วยเข้าโค้ง เค ที อาร์ ซี ระบบควบคุมแรงบิด เอ บี เอส รวมถึง Quick Shifter ทั้งขึ้นลงและ Cruise Control มาให้ครบ ขี่ได้ทั้งในเมืองและเดินทางไกลอย่างมั่นใจ หน้าปัดยังคงเอกลักษณ์แบบอนาล็อกคู่ทรงกระบอก เพิ่มเพียงสัญลักษณ์ Cruise Control และรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอป Rideology สามารถดูข้อมูลรถหรือใช้นำทางผ่านมือถือได้เลย ตำแหน่งแฮนด์และเบาะก็ปรับใหม่ให้ feel สปอร์ตมากขึ้น แต่ยังคงความสบายในแบบฉบับ Z เก้าร้อย RS แฮนด์สั้นลง ห้าสิบ มิลลิเมตร และต่ำลงอีก สามสิบแปด มิลลิเมตร ขยับเข้าหาผู้ขี่เล็กน้อย ทั้งหมดนี้พร้อมวางจำหน่ายที่ญี่ปุ่นเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบหก ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เยน หรือเงินไทยก็ราวๆ สามแสนต้นๆ สำหรับ Black Ball Edition และ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน เยน หรือเงินไทยก็ราวๆ สามแสนปลายๆ สำหรับรุ่น เอส อี สำหรับประเทศไทยนั้นต้องรอลุ้นกัน